เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดจะมาอัปเดตยืนยันการช่วยเหลือเงินทำศพผู้สูงอายุนะคะ เมื่อรองโฆษกรัฐบาลยืนยันการช่วยเหลือเงินทำศพผู้สูงอายุ รัฐบาลช่วยรายละ 3,000 บาท ไม่ใช่ 30,000 บาทตามที่มีการแชร์ผ่านสื่อโซเชียลในขณะนี้นะคะ และเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ล่าสุดรองโฆษกรัฐบาลนะคะ ได้ยืนยันการช่วยเหลือเงินทำศพผู้สูงอายุ ซึ่งรัฐบาลช่วยรายละ 3,000 บาท ไม่ใช่ 30,000 บาทตามที่มีการแชร์ผ่านสื่อโซเชียล ย้ำผู้สูงอายุที่ได้รับการช่วยเหลือต้องมีฐานะยากจนตามหลักเกณฑ์นะคะ 3 พฤศจิกายน 2565 นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้แจ้งว่าขณะนี้มีการแชร์ข้อมูลผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย เนื้อหาเกี่ยวกับประกาศในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2563 เรื่องการสนับสนุนการสงเคราะห์ในการจัดการศพตามประเพณี ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือในการจัดการศพผู้สูงอายุตามประเพณีที่มีฐานะยากจนนะคะ เงินทำศพผู้สูงอายุรายละ 30,000 บาทนั้นไม่เป็นความจริงนะคะ โดยนางสาวรัชดาได้ชี้แจงว่าการสนับสนุนการสงเคราะห์ตามประเพณีหรือเงินทำศพผู้สูงอายุ รัฐบาลโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จะช่วยเหลือเงินในการจัดการศพผู้สูงอายุรายละ 3,000 บาท ตามประกาศกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เรื่องการสนับสนุนการสงเคราะห์ในการจัดการศพตามประเพณี ทั้งนี้ผู้สูงอายุที่เสียชีวิตจะต้องเข้าหลักเกณฑ์ดังนี้นะคะ ผู้เสียชีวิตอายุเกิน 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป โดยมีสัญชาติไทย เป็นผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือผู้สูงอายุที่อยู่ในศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ สถานสงเคราะห์ สถานดูแล สถานคุ้มครอง หรือสถานใดๆของรัฐ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ดำเนินการจัดการศพตามประเพณี โดยมูลนิธิสมาคม วัด มัสยิด โบสถ์นะคะสำหรับการยื่นคำขอเงินทำศพผู้สูงอายุนะคะ ครอบครัวผู้เสียชีวิตหรือญาติผู้รับผิดชอบจัดการศพ จะต้องยื่นคำขอในท้องที่ที่ผู้สูงอายุมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านภายใน 6 เดือน นับตั้งแต่วันที่ออกใบมรณบัตร พร้อมกับเอกสารสำคัญ เช่น ใบมรณบัตรของผู้สูงอายุ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้สูงอายุหรือหนังสือรับรอง บัตรประจำตัวประชาชน สมุดบัญชี หรือเลขที่บัญชีธนาคารของผู้ยื่นคำขอเพื่อโอนเงินนะคะ กรณีอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ให้ยื่นคำขอที่สำนักงานเขต ส่วนจังหวัดอื่นๆ ให้ยื่นคำขอในท้องที่ เช่นสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด ที่ว่าการอำเภอ สำนักงานเทศบาล ที่ว่าการองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นต้นนะคะ อัปเดตจากรองโฆษกรัฐบาล ยืนยันการช่วยเหลือเงินทำศพผู้สูงอายุ รัฐบาลช่วยรายละ 3,000 บาท ไม่ใช่ 30,000 บาท ตามที่มีการแชร์ข่าวผ่านโซเชียลมีเดียนะคะ